ได้มาอยู่ในรายการแบบนี้ก็ เอาไงดีอ่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ตอนแรกตอนที่ตัดสินใจรับคิดหนักไหมอ่ะ
อุ้ยหนักมาก
อืม
ตอนแรกที่ทาง Workpoint ติดต่อเข้ามาคือ ถ้าให้สารภาพคือตอนแรกแวบแรกคือ อาจจะยังไม่รับ
ค่ะ
เพราะผมไม่มั่นใจในตัวเองจริงๆว่าผมจะสามารถทำตรงนี้ได้
อืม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  อืม
แต่ว่าพอมาคิดอีกมุมนึงพอได้แบบมาไต่ตองได้ทบทวนก็แบบมันก็เป็น
โอกาสแล้วเนาะ
โอกาสใช่ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่เคยทำแล้วผมจะรู้สึกเสียดายถ้าผมไม่ได้ลองทำมันดู
อืม อืม
ก็ลองครับผม ก็
ภาพอืมอืม
ลองทำการบ้านอยู่นานไหมแบบ
ทำการบ้านเยอะพอสมควรเลยครับผมแต่ว่าเอาจริงๆคือพอได้ยินว่าจะมีโค้ชทั้ง3ท่านแล้วก็มีพี่ดีเจนุ้ยแล้วโอ้โหถึงขั้นปรมาจารย์ผมก็
อืม อืม เออ
สบายใจขึ้นครับ
<laughs>
สบายใจ
สบายใจขึ้น
อ่าจริงๆภาพพิธีกรของเราก่อนหน้านี้เองต้องเป็นแบบไหน
เออ อืม
คือ ด้วยผม เพิ่งจบมหาลัยมาด้วยแหละครับภาพพิธีกรในหัวผมก็จะเป็นทางการ
ค่ะ
อ่า
มากๆต้องอ่านสคริปต์ต้องมาคอยแบบลำดับขั้นตอนเหตุการณ์พิธีการทางการแล้วก็มีภาษาของพิธีกรที่เขาชอบพูดกันอะ
ใช่ อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
แต่ว่าพอมาได้ถ่ายรายการจริงๆอย่างเมื่อวานผมก็ได้ถ่ายไปแล้ว1เทป ไม่เหมือนที่คิดไว้เลย
อืม
อืม
แม้แต่นิดเดียว
ลบภาพจำทุกสิ่ง
หรือว่าเราจะเคยไปอีเวนต์มากี่อีเวนต์รายการคนละอย่างกับอีเวนต์เลยคือมัน
อืม
ค่ะ
เป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับผมแล้วผมไม่เคยมายืน ตรงนี้แล้วได้จับไมค์ลอยมาก่อน
อืม
อืมอืม
อืม
มันน่าตื่นเต้นและสนุกมากดีใจมากๆที่ได้มาทำงานณจุดนี้แล้วก็ เต็มที่ครับผม
เออพอได้ทำจริงๆมีความกดดันอะไรเกิดขึ้นไหมคะพอแบบจับไมค์ตรงนี้แล้ว
แล้วก็
ถามว่ากดดันไหมกดดันครับผมอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็อยาก
เออ
อืม
ให้
เออ
รายการมันลื่นไหล smooth แล้วก็คนดูสามารถ อินกับรายการนี้ได้โดยที่เราเป็นคนแบบเป็นผู้สื่อสาร
อืม
อืม
กติการายการอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ
ก่อนขึ้น stage เองก็ต้องซ้อมฝึกอ่านสคริปต์ไล่เรียงลำดับต่างๆใช่ไหมอะ
อืม เออ หลายสิ่งเออ
ใช่ครับผมแล้วก็นอกจากการจะต้องซ้อมอ่านสคริปต์ทบทวนสคริปต์แล้วท่องจำแล้วด้วย
อืม
จะต้องมีไหวพริบอีก
เออต้องให้
เออ
เพราะว่า
ทันเพราะเขาไม่ธรรมดากันแต่ละคน
ให้ทันนะ
เอาจริงๆนะโค้ชแต่ละท่าน
<laughs>
ไม่มีในสคริปต์เลยครับ
เราต้องทำรัดฝีปากให้
เออ
ไม่เคยอยู่ในสคริปต์
ทัน
เออ
เลยก็คือต้องรับให้ทันแล้วก็
อ่า
เออ
พี่ดีเจนุ้ยเขาก็เก่งมากๆแล้วว่าเขาก็คอยสอนผมมาตลอดผมก็มีอะไรสงสัยผมก็ถามเขาก็เอาจริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในรายการนี้เลยทุกคนแบบเป็นปรมาจารย์นะเป็นมืออาชีพมากๆแล้วสอนผมผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆ
ค่ะ
อืม
เลยครับ
สิ่งที่สังเกตเมื่อสักครู่คือ
อืม
ไมกี้พูดชัดมากขึ้น
<laughs>
ไอต้องฝึกด้วยไหมคะ
เออ
อันนี้ฝึกเองครับคือก็พอได้รู้ว่าจะต้องมารับบทเป็นพิธีกร รอเรือ ก็ต้องเป็นรอเรือ
เออ
รอริงก็ต้องเป็นรอริง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
สลับกันสลับกัน
สลับ
<laughs> สลับกันครับผมก็คือต้องเป็นผู้สื่อสารนะครับทางภาษา
อืมอืม
ก็ทำเต็มที่ครับ
มีท่องแบบว่าซ้อมไหมรอเรือรอลิง
อืม
ซ้อมนะครับ ท่องสคริปต์ก็คือพยายามอ่านให้เข้าปากครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจลำดับเหตุการณ์แล้วก็เข้าใจรูปแบบรายการว่าเขาต้องการจะสื่อสารยังไงหาคนดูยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม เราให้เวลากับตัวเองไหมว่าแบบ อีกกี่เดือนกี่ปีเราจะแบบตรงนี้เราจะต้อง
ผมไม่ได้มองขนาดนั้นผมทำให้ตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับผมเอาแต่ละเทปให้รอดก่อนครับ
อืม
ขอย้อนถามนิดนึงแบบว่ากระดกลิ้นในรอเรือเนี่ยถึงขั้นแบบ
ลุก อ่า
วันหนึ่งหนักแค่ไหนบ้าง
โอ้ไม่ได้ซ้อมขนาดแบบ
อ่
มีขนาดนั้นไหม
ว่าอยู่บ้านแล้ว
า อ่า
ไม่ได้ขนาดนั้นครับจริงๆก็ตั้งแต่เล่นละครมาก็มีการ train เรื่อง
ซ้อม
อ่า
การใช้เสียงอยู่แล้วด้วย
อืมอืมอืม
แต่ก็จะเป็นคนละแบบกันเลยอันนั้นคือพยายาม train ให้เป็นตัวละครนี่ก็พยายาม
อืม
train ให้เป็นพิธีกร พยายามเลียนแบบพี่นุ้ยครับ
อ่ะ
อ่า
อะไร ต้องเราทำด้วยเหรอ
เออ
สิ่งที่ยากที่สุดเหรอครับ
พี่หนุ่ย
เออ
ไม่ครับพี่นุ้ยคือสิ่งที่ง่ายมากครับเพราะว่าพี่นุ้ยเขาช่วยผมเยอะมากๆผมแบบมีอะไรผมสบตาพี่นุ้ยพี่นุ้ยสวนต่อเลยคือแบบเป็นมืออาชีพมากๆแต่ถ้ายากที่สุดอะผมรู้สึกว่า
เออ เออ เออ
เป็น เป็นอะไรดีอะ มันยากทุกอย่างเลยอะ
ไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ความกดดันตัวเอง
ใช่ครับผมต้องมีไหวพริบด้วยแล้วก็ทางภาษาแล้วกันภาษาก็ผมก็รู้สึก
อืม
อืม
ว่ายากเพราะพิธีกรเขาต้องมี จังหวะก็ต้องดีด้วยแล้วก็ วิธีการเลือกคำเขาอะ
อ่ะ
จะมีสิ่งที่ผมรู้สึกว่า
ยังใหม่
พิธีกรผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์กับมือใหม่ยังมีข้อแตกต่างอันนี้ผมก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนต่อครับ
อือฮึ ไมกี้มองตัวเองภาพพิธีกรเป็นแบบไหนอะในลุคแบบไหนดี
อืม เออเคยเห็นภาพ
เออ
เพราะว่าเราแบบจะรู้แบบไมกี้แบบว่าอารมณ์ดี
ตัวเองแบบ เออ
เด่นไปเด่นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากลุคมหาลัยที่เราเป็นนะตัดภาพนั้นออก
ตอนนี้ก็มอง ถ้าผมเองผมตอนนี้ยังมองเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้อยู่
อื
ยังไม่ได้มองว่าอนาคตผมอยากจะเป็นพิธีกรแบบไหน
ม อ่
อืม
เพราะ
า
เราอาจจะ แบบ ทำแล้วเอ้ย <laughs> อาจจะแบบว่า ยากหรือเปล่าสำหรับเราหรือว่าเราไม่ชอบหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องมาลองกันแต่
เออ
ที่แน่ๆคือผมเต็มที่มากๆแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งเทปได้คำตอบหรือยังคะว่าติดใจไหมกับ
เออ
หน้าที่พิธีกร
ชอบหรือยังติดใจไหม
เอาจริงๆสนุกมากเลยนะครับ
เออ
มันได้อยู่ในทุกๆ aspect ของรายการหนึ่งรายการแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพิธีกรในรายการที่เราชอบแล้วอ่ะมันอินไปกับรายการด้วยแล้วเรา
อืมอืม
อืม
รู้สึกเหมือนเราเป็นตัวแทนคนดูเรามีอะไรเราอยากจะถามอะไรเราสามารถถามได้เราเป็นคนดูทางบ้านเงี้ยเราถามเขาไม่ได้แต่พิธีกรอ่ะเราถามได้เลยเพราะเราเป็นตัวแทนคนดู
อืม อืม
อ่า
อืมอ่ะกับการเห็นไมกี้มาอยู่กับ
อืม
Workpoint แฟนๆก็สงสัยเหมือนกันว่าอันนี้คือยังไงบ้างคะ
ครับ
อืม
เออ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Workpoint ครับผมที่เสนอโอกาสนี้มาให้ผมก็อย่างที่บอกครับผมก็คิดอยู่นานมากๆแล้วก็มีการปรึกษากับทางผู้ใหญ่ของทางช่อง3ด้วย
อืม อ่า
อืม
ซึ่งผู้ใหญ่ทางช่อง3แล้วก็ทางช่อง3เองเนี่ยใจดีมากๆก็
อืม
อืม
ให้โอกาสผมได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อ๋
อืม
กับทางช่อง Workpoint อันนี้ขอบคุณช่อง3มากๆเลยครับ
อ
อืมก็คือยังคงมีสัญญาอยู่กับช่อง3อยู่
อ๋อ มีสัญญาอยู
ผมมี
่
เหมือนเดิม
ยังมีอีกนานเลยครับ
เอ
เออเออเออ
ครับผม
อ
เห็นแล้วครับว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมมาทำรายการนี้ช่อง Workpoint ผมออกมาจากไม่ใช่ครับผม
อืม เออแฟนๆหลายคนเขาก็เลยแบบโอ้ยเป็นห่วงเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่าง
อืม
ใช่ยังเหลือสัญญาอีกเยอะเลยครับ
งี้รวมถึง
อืม
ยังมีงานละครอะไรใหม่เรื่องใหม่
อืมยัง
ก็ต้องรอติดตามทางช่อง3ครับ
เออ
งานละครยังมีให้ชมแน่นอนครับ
เออ
จริงๆคุยกันยังไงบ้างกับเรื่องงานกับทางช่องเองที่แบบเปิดโอกาสให้ลองทำอะไรใหม่ๆแบบนี้ดูบ้าง
จริงๆรู้สึกขอบคุณทางช่อง3มากๆคือตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะให้มาทำด้วยซ้ำครับผมอันนี้ดีใจมากแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดี
อืม อืม อืม
ที่แบบ ทั้งผู้ใหญ่ ทางช่องทั้งทาง Workpoint ทั้งทีมงานทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนเขาเอ็นดูเหลือเกินก็อันนี้ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ด้วยครับ
อืม
อืมไมกี้คิดว่าอะไรทำให้ผู้ใหญ่หรือช่องต่างๆเองสนใจไมกี้
เออ
ไม่รู้สิครับ
นี่นี่
อืม
จะมองว่า <laughs> สนใจผมตรงไหน ไม่แน่ใจเลยครับผมแต่ว่า ก็ในเมื่อผมได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ผมก็ทำเต็มที่ครับผมหวังว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังครับ
เพราะว่าพิธีกรไม่เคยทำมาก่อนเลยนะอยู่ดีเขาก็ติดต่อ
เออ
ใช่ครับคือเอาจริงๆถ้าเคยทำพิธีกรไหมเคยทำแบบ มัธยมอ่ะ
อืม
อืมอืม
เคยเป็นพี่สันทนาการ
อืม
เออ entertain อะไรอย่างเงี้ย
entertain ใช่ครับผม
อ่า
อ่า
พวกร้องเพลงตีกลองอะไรอย่างเงี้ยเคยทำครับ
คิดว่าอะไรทำให้เขาเชื่อว่าเออไมกี้ทำได้นะ
ว่าเราทำได้เออ
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ใช่ผมไม่รู้ผมไม่กล้าที่จะถามเลยเพราะว่าพอได้ตอบรับไปแล้วอ่ะ ก็ถ่ายทำเลย
อืม
ไม่มีเวลาได้ไต่ตองอะไรเลยคือทำการบ้านหนักมากครับ
หรือจาก skill ปรบมือทำอาหารของเราแล้ว
เออ
โดนใจเขาหรือเปล่า
อันนั้นก็ยังไม่ละทิ้งนะอันนั้น
เออ
ก็ยังทำอยู่ครับผมเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันครับ
อืมอืม
เนาะโอเคเนาะโอเคขอบคุณ
หวังว่าไมกี้
อ่า
ค่ะ
ครับผม
งานละครแล้วก็สองเรื่องเองเนอะใช่ไหมก็ยังเดี๋ยวรอ
อ่ะฝะ
อ๋อใช่
ประสบการณ์
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ยังมีผลงานละครกับทางช่อง3อยู่ตอนนี้มี 2เรื่องครับผมใคร
อืม ค่ะ
เนาะ
ที่คิดถึงก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
ดูได้ทั้งสองช่องเลยค่ะตอนนี
อ่าไม่
<laughs>
้
หนังใหม่มีไหมหนังใหม่
พอแล้วพี่บุ๊ค
ยังไม่ spoil ครับผม
อ่า
เออ อ่ะรอติดตามอ่า
รอติดตามนะครับไมกี้คนนี้ครบรสแน่นอน
อ่ะ
เออ
เออ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>